สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งอยู่กับผมเจวรปัฐนะครับเช้านี้ก็คุยกันก็คงจะเป็นหลังเกมของ บี จี ปทุมนะครับที่เล่นกับสวายเรียงเป็นยังไงบ้างในศึกสโมสรชิงแชมป์อาเซียนแล้วก็เดี๋ยวต่อเนื่องความพร้อมของบุรีรัมย์ด้วยก่อนจะเจอคาย่านะครับก็เป็นเกมในรายการเดียวกันบุรีรัมย์ก็เพิ่งจะโชว์ฟอร์มก็คือถามว่าได้ใจแฟนๆไหมเนี่ยผมมองว่าการเล่นเจอกับแชมป์เจลีกอย่างวิสเซลโกเบนะถึงแม้ว่าจะเป็นสำรองหรือว่าบุรีรัมย์ส่งตัวต่างท่งต่างชาติลงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าประเด็นนี้ให้ฟังในมุมมองผมด้วยนะครับเพราะว่าไม่ได้อยู่พอดีในช่วงนั้นคือผมว่าตอนนี้ในเมื่อโครงสร้างมันเปลี่ยนคือทุกอย่างมันหวังผลได้ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามสุดท้ายถ้ามันได้ผลทุกอย่างคือจบแต่ในเชิงการพัฒนาก็เดี๋ยวว่ากันอีกเรื่องนึงคราวนี้ อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องคุยกันก็คือ ยู ยี่สิบ ซึ่งอันนี้ก็เป็นโครงสร้างในการพัฒนาของบุรีรัมย์อันนี้จะเป็นตัวความหวังคือถ้าเกิดว่าณตอนนี้ทีมชุดข้างบนของบุรีรัมย์ยังใช้ตัวต่างชาติเป็นหลักแต่ถ้าเกิดว่า ยู ยี่สิบ เด็กชุดนี้ผลงานออกมาไม่ดีอันนี้แหละครับจะเป็นฟันเฟืองสำคัญของการเขย่าโครงสร้างของการทำเยาวชนของบุรีรัมย์หลังจากนี้ผมบอกเลยว่าสะเทือนแน่นอนนะครับถ้าเกิดผลการแข่งขันในรายการชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกออกมาไม่ดีทุกอย่างเกิดขึ้นในคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube ของคิดไซโค้งด้วยนะครับเดินหน้าไปเรื่อยนะครับ สามแสน ก็สู่ สี่แสน Subscribe ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกๆยอด sub แล้วก็ทุกๆยอดวิวทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับเรื่องแรกครับไปดูกันก่อนครับ
มาเริ่มกันที่ ยู ยี่สิบ นะครับในรายการชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะครับเกมแรกเจอกับทางฟิลิปปินส์นะครับแฟนบอลก็ไปให้กำลังใจกันเยอะพอสมควรครับเตะที่บุรีรัมย์สเตเดียมหรือว่าเขากระโดงเดิมนะครับโดยภาพรวมของเกมเนี่ยเอเมอร์สันก็ใช้ระบบ สามหกหนึ่ง นะครับโดยวางทางคีรันไรอันเป็นกองหน้าแล้วก็มีตัว support ด้านหลังทั้งธนกิจโชติเมืองปักแล้วก็จิรพงษ์พึ่งวีระวงศ์รวมถึงดุษฎีบุรณจุฑานนท์ก็เป็นว่า สิบเอ็ด ตัวจริงที่ลงสนามเนี่ยเป็นเด็กบุรีรัมย์สิบคนและก็คนเดียวที่ลงเล่นที่ไม่ใช่เด็กบุรีรัมย์ก็คือพงศกรสังคโสภาที่ลงสนามเป็นกลางรับจากราชบุรีเริ่มเกมเนี่ยไทยก็ครองบอลนะครับเหนือกว่าเลยแล้วก็ยิงประตูต่อเนื่องเจาะริมเส้นเป็นหลักและแผนการโจมตีชุดนี้นะครับก็มาทั้งซ้ายทั้งขวาวิงแบ็กอย่างปิยวัฒน์เปตราและก็พิฆเนศลาหาวิวัฒน์เป็นทีเด็ดในการขึ้นเกมอยู่แล้วนะครับรวมถึงปีกอย่างจิรพงษ์พึ่งวีระวงศ์จนมาได้สี่ประตูในช่วงครึ่งแรกจากแฮตทริกของ เครันไรอันนาที สิบหก ยี่สิบสี่ และก็ สี่สิบห้า ส่วนอีกลูกเนี่ยธนกิจโชติเมืองปักนะครับนาที สิบสี่ ก็ถือว่าครึ่งแรกเนี่ยถูกใจคนเชียร์เลยในเรื่องของการสร้างโอกาสและก็จบสกอร์ซึ่งดูแล้วมีพัฒนาการให้เห็นอย่างชัดเจนอย่างน้อยก็ดีขึ้นในการเจอกับทีมที่อ่อนกว่าคือเรากดเข้าใส่ได้และรูปแบบวิธีการโจมตีเนี่ยชัดเจนขึ้นถึงแม้ว่าจะยังไม่หลากหลายแต่เกมด้านข้างมีความดุดันและที่สำคัญคือมีความชัวร์มากกว่าทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาคือส่วนหนึ่งเนี่ยฟิลิปปินส์ก็อาจจะ drop ไปด้วยนะครับไม่ได้ดีอย่างที่ผมคาดการเอาไว้แต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยพอเราได้ห้าลูกปุ๊บเนี่ยผ่อนเกมชัดเจนถอดตัวหลักแล้วก็เน้นผลไปเลยเพราะต้องยอมรับว่า คุณภาพผู้เล่นทั้งตัวจริงกับสำรองเนี่ยยังมีความห่างกันพอสมควรนะครับในเรื่องของความเข้าใจเกมดังนั้นในมุมของเอเมอร์สันเนี่ยผมก็เชื่อว่าเขาก็เอาแต้มดีกว่าสองเกมชนะรวดแล้วเดี๋ยวไปลุ้นในการเจอกับอิรักถ้าเสมอได้เราเข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเราแพ้เนี่ยเราแพ้ไม่เยอะเราก็มีโอกาสในการจะเป็นอันดับสองที่ดีสุดในการเข้าสู่รอบสุดท้ายครึ่งหลังก็เลยได้ลูกเดียวนะครับจากเตะมุมซึ่งก็เป็นธนาวุฒิโพชัยตัวสำรองที่เก็บตกเข้าไปปิดจ็อบชนะไป ห้าศูนย์ หลังเกมเอเมอร์สันก็บอกว่าครึ่งแรกเนี่ยเล่นดีแต่มีบางจุดที่ไม่ค่อยพอใจโดยเฉพาะหากมีเป้าหมายที่จะผ่านไปเล่นรอบสุดท้ายเนี่ยเรื่องของการจัดการเกมในบางช่วงของครึ่งแรกแล้วก็ช่วงครึ่งหลังตลอดทั้งครึ่งเนี่ยต้องจัดการเกมระหว่างลายรวมถึงการครองบอลให้ดีกว่านี้ด้วยคือมาพูดถึงภาพรวมเกมนี้นะครับสรุปแล้วเนี่ยจากปกติที่จะเล่น สาม ห้า สอง เนี่ยเอเมอร์สันปรับมาเล่น สาม หก หนึ่ง แล้วยืนสี่ลายก็คือยืน สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง คือแบ่งลายพื้นที่เป็นสี่ชั้นโดยที่วิงแบ็กเองเนี่ยก็เติมสูงเพื่อกดดันแล้วก็คอยหาจังหวะในการขึ้นไปเปิดบอลระบบแบบนี้นะครับตัวที่เล่นมิดฟิลด์ตัวรุกด้านข้างกับวิงแบ็กเนี่ยจะเป็นตัวแปรหลักในการขึ้นเกมรุกรวมถึงเกมรับเหมือนกันคือผมว่าการบ้านหนึ่งที่ต้องชมทีมงานก็คือโอเควิเคราะห์ฟิลิปปินส์มาค่อนข้างขาดและก็มองว่าคุณภาพของไทยเนี่ยยังไงสูงกว่าและจังหวะการประสานงานกันของผู้เล่นทั้งฝั่งซ้ายและขวาเนี่ยอันนี้ก็ต้องชมว่าเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมทั้งจังหวะการขึ้นการลงนะครับวิงแบ็กดูมีจังหวะจากโคนจังหวะจะหุบเข้าในมี invert เข้าไปเพื่อเพิ่มตัวเลือกในการเล่นเกมรุกหรือบางครั้งเนี่ยก็สามารถ overlap หรือว่าการอ้อมหลังไปสุดเส้นเพื่อเปิดให้กับกองหน้าหรือว่าตัวรุกคนอื่นๆเนี่ยได้เข้าทำประตูซึ่งสี่ลูกแรกเนี่ยอันนี้ชัดเจนเลยว่ารูปแบบวิธีการเล่นเป็นสไตล์แบบนี้แต่ปัญหาที่เห็นจากชุดนี้ยังคงเป็นเรื่องของมาตรฐานและความสม่ำเสมอครับอย่างครึ่งแรกมีช่วงเวลาที่เล่นดีมากๆเลยและก็อยู่ดีก็ผ่อนไปคือตรงนี้นะครับเข้าใจได้อย่างที่โค้ชบอกเรื่องของเกมการแข่งขันเตะวันเว้นวันจะเล่นเกมรับแดนบนให้ดุดันตลอดเวลาเนี่ยก็อาจจะยากหน่อยแต่ที่แน่โอเคได้ผลการแข่งขันมาแล้วส่วนสกอร์ที่ยิงเนี่ยนะครับถ้าใครดูทั้งเกมอาจจะบอกว่าเสียดายช่วงครึ่งหลังมันน่าจะบวกเพิ่มแต่สุดท้ายเป้าหมายก้าวแรกไม่ได้แย่นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งในกลุ่มเดียวกันอิรักทีมเต็งของกลุ่มนี้ที่คาดว่าจะเป็นแชมป์กลุ่มขับเคี่ยวกับไทยเนี่ยก็เอาชนะบรูไนขาดลอย สิบห้าศูนย์ เลยนะครับโดยทีมไทย ยู ยี่สิบ เนี่ยหลังจากนี้จะพักแค่วันเดียวและเดี๋ยวลงเจอบรูไนต่อในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนเวลาทุ่มครึ่งถ่ายทอดทาง เอ ไอ เอส Play เหมือนเดิมนะครับส่วนงานของสโมสรก็มีอาเซียนคลับแชมเปี้ยนชิพหรือว่าสโมสรชิงแชมป์อาเซียนเมื่อวานเนี่ยมีเตะคู่หนึ่งนะครับ บี จี ตัวแทนจากไทยเจอกับสวายเรียงจากกัมพูชาเกมแรกของรอบแบ่งกลุ่มเนี่ย บี จี บุกเสมอมากาซ่า ศูนย์ศูนย์ ที่อินโดขณะที่สวายเรียงเนี่ยทำเซอร์ไพรส์ก็เอาชนะตรังกานูจากมาเลเซีย โดยเดอะแรบบิทเนี่ยก็จัดตัวผู้เล่นมีกองหน้าอย่างธีรศิลป์แดงดาออกสตาร์ทตัวจริงคู่กับราเนียลนะครับแล้วก็มีชนาทิพย์เนี่ยเป็นตัวคอยสร้างเกมอยู่ด้านหลังขณะที่เป๊ปบูนยอสกุนซือของทางสวายเรียงเนี่ยจัดโควต้าต่างชาติเต็มพิกัดนะครับมีปาโบกาเบรียลซิวาแล้วก็แดนกลางเนี่ยชัยนิกเทเลอร์กับทางเรียฟูจิ ก็ภาพรวมของเกมนี้เนี่ยนะครับเริ่มมาอาจจะยากหน่อยเพราะว่าเล่นแป๊บเดียวสัญชัยนนทศิลาที่มีชื่อในข่ายทีมชาติจะไปคิงส์คัพเนี่ยดันบาดเจ็บก็เลยต้องส่งทางวรินทร์จำนงวัฒน์ที่เหมือนยังไม่ได้วอร์มอะไรมากมายเนี่ยลงไปเล่นแทนก็กลายเป็นว่าสวายเรียงครับเป็นทีมที่ตั้งหลักได้ก่อนและก็รูปแบบการเล่นเนี่ยชัดเจนเลยนะครับสร้างโอกาสเจาะเข้าทำส่วน บี จี เนี่ยก็เหมือนตั้งรับแล้วรอสวนกลับอันนี้เล่นในบ้านนะครับแล้วด้วย character เนี่ยยังไงหัวใจต้องใหญ่กว่าเพราะคุณปฏิเสธไม่ได้ว่าด้วยมาตรฐานการลงทุนเนี่ยความคาดหวังจากแฟนบอลเนี่ยมันสูงอยู่แล้วซึ่งสไตล์ บี จี เนี่ยตอนนี้ครับมันแก้ไม่หายก็คือว่าจริงๆพวกเขาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจอยากจะมาเล่นรับแล้วก็รอจังหวะในการโต้หรอกคือเขาก็อยากเล่นเกม transition ไปมาเลยแหละแต่ปัญหาก็คือว่าสไตล์ของผู้เล่นแต่ละคนที่เอามาเนี่ยมันเป็นการเล่นครอบครองบอลเป็นบอล position พอจะมาเปลี่ยนวิธีการเล่นเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมมันยังมีจังหวะขาดขาดเกินเกินอยู่นะครับคือมันกลายว่าเล่นช้าจนเคยตัวพอโดนคู่ต่อสู้บีบหรือว่าคู่ต่อสู้เนี่ยเข้าไปแย่งเร่งจังหวะก็กลายเป็นว่าการจ่ายบอลไม่ละเอียดจ่ายเสียเดี๋ยวสั้นบ้างเดี๋ยวขาดบ้างเกินบ้าง ในขณะที่ทีมเยือนเนี่ยเล่นบอลสนุกคือรู้แล้วว่ามาเป็นรองแต่เขาเปิดแรกคือถ้าเกิดเขารับเนี่ยเขามีโอกาสได้เสมอหรือว่าจะชนะได้ด้วยนะครับด้วยสไตล์ของตัวผู้เล่นเขาที่มีเนี่ยเพราะว่าพื้นที่แดนบนเนี่ยมันเปิดเยอะเหมือนกัน บี จี ก็เปิดให้แล้วตัวต่อตัวเนี่ยนักเตะเขาความสามารถเฉพาะตัวเทคนิคค่อนข้างดีคือเล่นในสไตล์บอลรองอ่ะเล่นได้เลยแต่เขาเลือกจะทำในวิธีการแบบนี้อันนี้ก็ต้องขอชื่นชมนะครับเพราะว่าถ้าเขาไม่เปิดเกมใส่ บี จี เนี่ย บี จี ก็ไม่มีช่องในการเจาะเข้าทำประตูก็เป็นปัญหาแบบเดิมที่ผมเคยบอกนั่นแหละครับแต่ปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยพอเขาเริ่มดันเกมสูงขึ้นหลังบ้านเขาก็เปิดก็ต้องชมว่าชินภัทรลีออกหลังแบบนี้แหละครับที่ บี จี เนี่ยต้องมีเสริมเข้ามาเพิ่มเติมหรือว่าเก็บคนที่มันเล่นแบบนี้เอาไว้ไม่ใช่ว่าสุดท้ายเนี่ยคุณจะไปเสริมหลัง character ตัวใหญ่แต่มันออกบอลไม่ได้และเห็นไหมครับว่าชินภัทรออกบอลเนี่ยบอลยาวแบบนี้วางทีเดียวข้ามลายเกมรับให้ราเนียลหลุดไปยิงลูกแบบนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าทีมใหญ่เจาะแบบนี้ไม่ได้เจาะง่ายๆเพราะพื้นที่ของทีมเล็กเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่เปิดหลังบ้านหรอกครับแต่เนี่ยสวายเรียงเปิดให้และจังหวะแบบนี้ บี จี ได้ฉาบฉวยพอขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ กลายเป็นว่าบอลอึดอัดอยู่ก็มาเข้าทางแต่ลูกสองไม่มาในจังหวะที่ชนาทิพย์เนี่ยได้ยิงจากการจ่ายของราเนียลแต่ยิงหลุดออกไปคือถ้าเกิด สองศูนย์ ผมบอกเลยว่าจะออกอีกรูปนึงเลยคือ บี จี ถล่มได้เลยครับแต่พอมันไม่ได้เนี่ยจบครึ่งแรก หนึ่งศูนย์ คราวนี้ความกดดันกลับมาที่ บี จี แล้วแล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆครึ่งหลังกลายเป็นว่าเล่นไม่เป็นตัวเองแล้วครับสวายเรียงเนี่ยเล่นแบบไร้ความกดดันกลายเป็นว่าจบเกมครองบอลเยอะกว่าสร้างความแตกต่างได้ดีกว่าเพียงแค่ว่าโอกาสในการจบสกอร์ของพวกเขาไม่คมเท่านั้นเองก็ต้องชมด้วยนะครับว่าทั้งสรานนท์ก็มีส่วนเซฟและก็ชินภัทรลีออเนี่ยผมบอกเลยว่าเด่นมากๆกลายเป็นว่าสามคะแนนคือจับเฉยเลยนะครับ บี จี สรุปแล้ว บี จี ในฤดูกาลนี้ก็ยังเป็นทีมที่ คาดเดาไม่ออกเหมือนกันในเรื่องของมาตรฐานการเล่นว่านัดที่แล้วดีนัดต่อไปจะดีขึ้นไปได้ไหมวันนี้ยังหาคำตอบไม่ได้นะครับแต่น้อยสามคะแนนในช้อปปี้ครับก็ยังทำให้อยู่ในเส้นทางแล้วก็สองเกมแรกของรอบแบ่งกลุ่มก็ยังคงไม่แพ้นะครับหลังจบเกมเนี่ยเทกูซังให้สัมภาษณ์ว่ามันเป็นเกมที่ยากโดยเฉพาะการต้องเสียสัญชัยไปจากอาการเจ็บและทีมก็เพิ่งจะแข่งเมื่อวันอาทิตย์ก็เลยมีปัญหาหลังจากนั้นเนี่ยพอขึ้นนำนะครับก็ดูดีมานิดนึงแต่สมัยเรียนก็มาดีเพียงแค่คู่แข่งเนี่ยไม่แม่นยำในการยิงก็ยอมรับว่าต้องปรับเรื่องการใช้พลังงานแต่ละช่วงเพื่อยืนระยะให้ครบเก้าสิบนาทีและยอมรับว่าเล่นไม่ดีจนโดนแฟนบอลโห่ก็ต้องขอแก้ไขและทำให้ดีกว่าเดิมแม้ว่าจะได้สามคะแนนนะครับแต่ตัวเขาเนี่ยก็อยากทำฟุตบอลให้สนุกกว่านี้แต่ผลการแข่งขันสำคัญที่สุดและตามมาด้วยความสนุกก็จะพยายามทำให้ดีขึ้นคือเอาเป็นว่าที่ผ่านมานะครับผมเห็นเทกูซังทำงานภาคแรกกับการมาอยู่ บี จี รอบนี้แล้วก็ไปอยู่ชลบุรีเนี่ยผมบอกเลยว่าเทกูซังได้โดนฟุตบอลไทยกลืนกินความเป็นญี่ปุ่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าด้วยสไตล์การเล่นเนี่ยยิ่งตอนช่วงท้ายครึ่งหลังเนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่าคุณ save ผลการแข่งขันคือแฟนบอลเนี่ยเขาโห่เนี่ยเพราะเขาอยากเห็น character ของความเป็นผู้ชนะคือคุณเล่นแล้วคุณต้องครองบอลแล้วต้องบุกใส่คู่ต่อสู้ไม่ใช่คุณไปรับและก็เน้น shape เกมเพื่อผลการแข่งขันอันนี้ผมเห็นใจแฟนบอลในมุมของคนที่เขาสนับสนุนไปดูบอลแล้วก็ support ทีมเพราะว่าคนในสนามเนี่ยเห็นยิ่งกว่าในทีวีในทีวีก็เห็นชัดเจนนะครับว่ามีเสียงโห่เข้ามาและวิธีการเล่นตอนท้ายเนี่ยมันไม่ใช่ทีมที่บอกตัวเองว่าจะเป็นแชมป์เลยมันไม่ได้มี character นั้นออกมาเลยคือเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณส่งเทปเนี้ยไปให้คนญี่ปุ่นดูเนี่ยผมเชื่อว่าคนญี่ปุ่นเขาก็คงแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองว่าเฮ้ยนี่คือฟุตบอลในสไตล์ที่ญี่ปุ่นจะมาช่วยพัฒนาบอลไทยได้จริงหรือเปล่าเพราะต้องยอมรับนะครับว่าโค้ชอย่างเทกุหรือว่าอิชิเนี่ยก็เป็นโค้ชระดับ elite ที่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันตอนอยู่ที่ญี่ปุ่นดังนั้นความคาดหวังในการไปทำงานที่ไทยเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาอยากเห็นการยกระดับการทำทีมของสโมสรไทยซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่คุณปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณยังทำได้ไม่ดีเลยกับการกลับมารอบนี้ ส่วนผลอีกสองคู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับก็มีมากาซาจากอินโดชนะฉายูไนเต็ดจากเมียนมาไป สี่สาม แล้วก็ตรังกานูจากมาเลเซียเสมอกับทางแทงหว่าจากเวียดนามไปนะครับ สองสอง ก็ทำให้ตารางคะแนนเนี่ยตอนนี้สามทีมนะครับแทงหว่าจากเวียดนามมากาซาแล้วก็ บี จี มีสี่แต้มเท่ากันหลังผ่านสองเกมสมัยเรียงสามแต้มตรังกานูแต้มเดียวแล้วก็ฉานเนี่ยยังไม่มีคะแนนก็หลังจากนี้ บี จี พักยาวเลยนะครับตามโปรแกรมเพราะว่าสุดสัปดาห์ตอนแรกเนี่ยจะเจอกับบุรีรัมย์แต่ว่าถูกเลื่อนออกไปเตะช่วงปลายปีแทนในช่วงที่ไทยเนี่ยแข่งอาเซียนคัพแล้วก็ บี จี จะกลับมาเตะอีกทีนึงนะครับคือไทยลีกออกไปเยือนประจวบวันที่ห้าตุลาคมเลยขณะที่ศึกช้อปปี้คัพเนี่ย matchday ที่สามจะกลับมาเตะอีกครั้งหนึ่งปีหน้าเลยนะครับแปดมกราคมซึ่ง บี จี เล่นในบ้านเจอกับทางทางขวาทีมจากเวียดนามส่วนเกมวันนี้ครับในรายการเดียวกันกลุ่ม B บุรีรัมย์เนี่ยจะลงเล่นเกมที่สองเจอกับคาย่าทีมจากฟิลิปปินส์ก็ถ้าเกิดจำกันได้เนี่ยนะครับบุรีรัมย์ก็ได้บทเรียนเหมือนกันจากการบุกไปแพ้กับโกอันฮานอยจากเวียดนามเพราะว่าจัดตัวผู้เล่นชุดผสมมาในเกมแรกคราวนี้กลับมาเล่นในบ้านจัดเต็มแน่นอนนะครับผมว่าต้องถล่มยับอ่ะคือตามสไตล์บุรีรัมย์ถ้าเล่นในบ้านเนี่ย character ชัดเจนมากและตอนนี้เกมรุกกำลังอยู่ช่วงความมั่นใจด้วยล่าสุดก็ถล่มประจวบมา หกศูนย์ ในเกมลีกและก็ไม่มีใครได้รับการบาดเจ็บ แถมไม่เล่นในบ้านต่อเนื่องด้วยผมคิดว่าการเล่นแบบนี้คุณภาพทั้งสองทีมวัดได้เลยนะครับบุรีรัมย์ก็ตัวหลักเกือบทุกคนแน่เพราะว่าจบเกมนี้พวกเขาก็พักยาวเหมือนกันไม่มีโปรแกรมไทยลีกก่อนจะกลับมาเตะอีกทีหนึ่งก็คือออกไปเยือนเซ็นทรัลโคสต์มาริเนอร์สที่ออสเตรเลียใน เอ เอฟ ซี Champions League นัดที่สองในวันที่หนึ่งตุลาคมคราวนี้ถ้าวิเคราะห์กันนะครับคาย่าของฟิลิปปินส์เนี่ยอันนี้ก็ดีกรีแชมป์ลีกของฟิลิปปินส์ปีที่ผ่านมาแล้วก็ได้แชมป์มาสองสมัยส่วนผลงานในเกมนานาชาติเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก่อนหน้านี้เล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกก็ไม่เคยผ่านรอบแบ่งกลุ่มได้เลยส่วน เอ เอฟ ซี ครับไปได้ไกลสุดก็คือรอบสิบหกทีมแล้วก็ต้องย้อนไปดูเลยครับปี สองพันสิบหก โดยเกมแรกในรายการช้อปปี้คัพเนี่ยก็บุกไปแพ้กัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซียศูนย์ต่อหนึ่งด้วยปัจจุบันเนี่ยคาย่าใช้โค้ชญี่ปุ่นก็คือยูโฮชิเดะในวัยสี่สิบเจ็ดปีนะครับแล้วก็ทีมงานสตาฟเนี่ยเป็นฟิลิปปินส์ล้วนเลยระบบการเล่นก็คือ สี่ สาม สาม แต่ที่น่าสนใจก็คือพวกเขาเนี่ยไม่มีเกมการแข่งขันในลีกเลยนะครับเพราะว่ายังไม่ได้เริ่มต้นซีซั่นก็ทำให้หลายคนเนี่ยผมว่าขาดแมตช์ฟิตและก็ส่งผลต่อฟอร์มแน่นอนเพราะว่าเกมที่ผ่านมาเนี่ยที่แพ้ซานเฟรเช่ฮิโรชิมาในศึก เอ เอฟ ซี Champions League ไปขาดลอยศูนย์ต่อสามเนี่ยก็มาจากการที่พวกเขาเนี่ยพยายามเล่นเกมอุดเต็มที่เลยแต่สุดท้ายเนี่ยคุณภาพของร่างกายยังไม่ได้ส่วนตัวผู้เล่นเนี่ยผมว่าคุ้นเคยกันอยู่แล้วอย่างประตูเนี่ยแพทริกเนโต้ก็เคยเล่นกับหลายทีมในไทยลีกอย่างล่าสุดเนี่ยก็ย้ายจากชลบุรีกลับไปที่ฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็มีตัวต่างชาติอย่างอากิโตะไซโตะกองหลังในวัย ยี่สิบห้า ปีที่เคยเล่นในอัลเบเนียและก็อินเดียด้วยก็จะจับคู่กับกองหลังลูกครึ่งฟิลิปปินส์อิตาลีอย่างซิโมเน่โรดาที่อายุเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้ว สามสิบเก้า ปีแต่ก็เคยค้าแข้งในอิตาลีและก็สวิตเซอร์แลนด์และก็เคยเจอกับทีมชาติไทยมาแล้วแต่ว่าต้องย้อนไปเนี่ยคือช่วงปี สองพันสิบสี่ ในชิงแชมป์อาเซียนตอนนั้นเนี่ยโค้ชซิโก้เป็นโค้ชและไทยชนะไป สามศูนย์ ส่วนแดนกลางเนี่ยก็จะมีไดโซโฮริโกชินะครับที่เพิ่งจะเคยเล่นกับตราดมาในฤดูกาลก่อนเป็นนักเตะที่เราคุ้นเคยแล้วก็มีตัวหลักอย่างทาง เคซุสเมลิซาที่เป็นกำลังหลักให้กับฟิลิปปินส์นะครับเจอกับทีมไทยมาแล้วเหมือนกันในชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง ซึ่งนัดนั้นเนี่ยไทยถล่มไป สี่ศูนย์ นะครับ ส่วนกองหน้าเนี่ยก็เป็นโรเบิร์ตโลเปสเมนดี้ดาวยิงเซเนกัลที่เคยค้าแข้งกับสวายเรียงในกัมพูชามาก่อนหน้านี้คู่นี้นะถือว่าเป็นครั้งแรกของบุรีรัมย์นะครับที่จะเจอกับทีมจากฟิลิปปินส์ขณะที่คาย่าเนี่ยเคยเจอทีมจากไทยมาแล้วสองครั้งใน เอ เอฟ ซี Champions League ก็คือ บี จี ปทุมและก็แพ้ทั้งสองครั้งด้วยสกอร์หนึ่งต่อสี่แล้วก็ศูนย์ต่อหนึ่ง ซึ่งในงานแถลงข่าวในทางฝั่งของออสมาร์ ลอสเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่าพร้อมมากเลยแล้วก็เกมแรกแพ้มายังไงเนี่ยต้องเอาให้ได้แน่นอนแล้วก็โปรแกรมทีต้องเตรียมพร้อมซึ่งตัวเขาเองเนี่ยทำการบ้านมาอย่างดีเลยในการเจอคาย่ายอมรับว่าก็คาดเดายากเหมือนกันเพราะว่า อีกฝ่ายเนี่ยเพิ่งเล่นมาแค่สองเกมแต่มันสำคัญมากกว่าว่าบุรีรัมย์เล่นในสไตล์ของตัวเองได้ดีแค่ไหนขณะที่กุนซือของคาย่านะครับอย่างยูโฮชิเดะเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้การแข่งขันมันยากเพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่มีเกมลีกในประเทศก็จะพยายามแก้ไขและหวังว่าผลที่ดีจากนัดนี้จะต่อยอดซึ่งก็เป็นความท้าทายอีกระดับหนึ่งเหมือนกันสำหรับรายการนี้นะครับบุรีรัมย์เจอคาย่าเนี่ยก็จะแข่งขันในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มของวันนี้ถ่ายทอดนะครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง YouTube ของ บี จี Sport รวมถึง เอ เอส Play ด้วยส่วนอีกสองคู่นะครับในกลุ่มเดียวกันเนี่ยก็จะมีการถ่ายทอดทางไทยรัฐออนไลน์และก็ เอ เอส Play เหมือนกันทั้งกงอันฮานอยที่ชนะบุรีรัมย์มาในเกมแรกจะเปิดบ้านเจอกับแล้วซิตี้เซเลอร์จากสิงคโปร์ช่วงทุ่มครึ่งและคู่เนี่ยก็เป็นกัวลาลัมเปอร์นะครับจากมาเลเซียเจอกับบอร์เนียวจากอินโดนีเซียในเวลาสองทุ่มตรงนะครับ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในช่วงเช้าวันนี้นะครับถ้าถูกใจคอนเทนต์หรือว่าเพิ่งจะเปิดมาเจอช่องบอลไทยช่องนี้ก็อย่าลืมนะครับ Subscribe กันได้เลยคิดไซโค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปลาไปแล้วสวัสดีครับ